นะครับสร้างเขาบุรีรัมย์ได้บัดนี้ <laughs> ที่เขาบุรีรัมย์เลยครับเนี่ยพาชมบุรีรัมย์ก่อนสิมาอัน จังสิไปอัน สุรินทร์นะครับเนาะวงเวียนนี่มีรูปสร้าง แต่บุรีรัมย์สุรินทร์นี่สร้างครับโอ้ใหญ่ครับเมืองบุรีรัมย์ เมื่อกี้เราผ่านสถานีตำรวจภูธรบุรีรัมย์มาแล้วครับ เดี๋ยวมาทางนี้เนาะทางไปสุรินทร์นะครับเนาะ เมืองเขาเจ้าใหญ่ดี นี่ครับในศูนย์อาหารเพิ่น เที่ยวมาเมื่อยก็มากินอาหารเนาะครับเนาะเดี๋ยวนุคมจะพาชม บรรยากาศ ศูนย์อาหารสนามกีฬาสนามฟุตบอล โอ้บรรยากาศก็ดีใช่ไหม <laughs> อันนี้ยังครับเนี่ยเป็นสวนหย่อมป่ะครับเนี่ย
ครับผมหัวหน้า
โอ้เดี๋ยวไปเดินเยี่ยมชมได้อยู่เนาะ
ตามสบายครับผม
พนมรุ้งจำลองจ้า
บอกโอ้
ประโคนชัยเสือพนม
เออพนมปราสาทพนมรุ้งจำลองเนาะ
จ้านี่
ข้างในก็ไปได้ครับหัวหน้าข้างในก็ไปได้ครับ
ครับครับครับขอบคุณมากโอ้ บรรยากาศดีตัวนี้ <laughs> ตอนเย็นมีฟุตบอลนะเขาว่า
มีครับมีครับวันนี้ก็มีตลาดครับเดินไปตลาดชมตลาดก็ได้ครับ
นะตลาดอยู่ไหน
เนี่ยตรงกลางนี่เขากำลังตั้งครับ
โอ้ นี่ครับพี่น้องครับนี่ ปราสาทเขาพนมรุ้งจำลอง โอ้งามเลย ว่าได้ไปฝุ่นลูกคบกันเบิ่งหมดนี่เนาะผมเนาะ พาชม คมพาชมนะครับเด้อ บรรยากาศ นี่ครับบรรยากาศโอ้ลมลื่น เดี๋ยวไปบ่ายจังหน่อย <coughs> นี่ครับนี่ข้างปราสาทเขาจะมีสวนนะครับสวนหย่อม สวนลาวดึงคนว่าสวนลาวดึง ปราสาทพนมรุ้งจำลองครับเนาะ นี่ครับนี่ เฮ้ยคือครับเนาะ เฮ็ดตัวหินตัวยังนะครับนะ นี่ครับ สาธุเด้อกราบไหว้คือกันละ วันนี้ก็เลยโชคไปลาภเพื่อนนะครับเนาะ นี่ถ้าแนวเข้าไปเนี่ยจะเป็น ครับ ทางขวามือก็จะเป็นสนามแข่งรถ ซ้ายมือไปศูนย์อาหารแล้วก็สนามฟุตบอลนะครับเนาะ มันแรกมีเตะคู่หนึ่ง ครับชมบรรยากาศกันหน่อย เนี่ยไปก็ยังเห็นปราสาทด้วยครับปราสาท หอพนมรุ้งจำลอง เชื่อมต่อกันเบิดหมองครับ เมซอนโอ้เมซอนก็มีตัวนี้ ครับ <coughs> พี่น้องครับมาถึงสุรินทร์แล้วเด้อครับเด้อ นั่งกินข้าวเลยครับ มีต้ม ก้อยดิบ ข้าวเหนียวผัก ครับ กินข้าวเที่ยงนะครับกินข้าวเที่ยง กินข้าวเที่ยงกินข้าวเที่ยง ร้าน ลาบก้อย เปิด ร้าน ท่าเล้งอุบล ท่าเล้งอุบลลาบก้อย ต้มนมย่างนมย่างมีเบิร์ดครับอยู่นี่ครับ บรรยากาศบรรยากาศ นี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นคุ้มคนบนเด้อพี่น้อง สั่นกระดิ่งสั่นกระดิ่งน้ำ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเด้อ จะนำคลิปดีๆมาฝากดีๆมาฝาก FC ต่อไปครับ